Find the meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way. Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now. You just gotta get rid of the bad thoughts. Hating others 'cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life. You got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh.
โอเคนะครับกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมTOMURA XD ในเกมโปเกมอนใช่ป่าวะเออใช่โปเกมอน <laughs> อะไรของกูเนี่ยผมในเกม Pokemon Sword and Shield นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนใส่สูตร จับโปเกมอนของเทรนเนอร์คนอื่นนะครับผมโอเค ก็ นะฮะ จะเป็นยังไงผมเคยทำคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วนะครับตอนสมัยนั้นอีกแล้วนะคลิปแล้วก็บอกว่าสมัยนั้นนะคลิปนี้ก็บอกว่าสมัยนั้นนะก็ใครที่อยากกลับไปดูนะครับก็ไปดูได้นะครับ ก็ตรงตัวไอมุมขวาเลยนะครับ ก็คลิปนั้นก็คนดูเยอะมากแล้วสมัยก่อนคนดูผมเยอะนะ ไอคลิปโปเกมอนเนี่ยคนดูเยอะนะครับแต่สมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับ จะลงคลิปอะไรก็ไม่มีคนดูนะครับ เฮ้ยน้อยใจวะ โอเคครับบ่นมาพอแล้วก็วันนี้จะมาสอนจับโปเกมอนของเทรนเนอร์คนอื่นนะครับ จากคอมเมนต์คลิปเก่าของผมเนี่ยมีคนบอกว่าทำไม่ได้จับแล้วมันเป็นไข่นะครับหรือไม่ก็มีคนบอกว่าผมตัดต่อนะ ผมจะไปตัดต่อได้ยังไงวะ สมัยนั้นแม่ง ใช้อะไรวะ KineMaster ปะบางครั้งก็อัดเลยน่าจะอัดเลยไม่ได้ตัดอะไรสักอย่างอะ แล้วมาบอกว่าผมตัดต่อ ฮะอะไรวะ ปวดหัวเลยนะครับทุกคนก็ จะมาสอนในคลิปนี้นะครับโอเคครับก่อนที่เราจะทำสูตรจับโปเกมอนของเทรนเนอร์ของคนอื่นได้เนี่ย มันต้องเป็นโปเกมอนภาค FireRed นะครับ ภาค FireRed หรือภาค ROM hack ของ FireRed แต่ภาค FireRed เนี่ยจะต้องเป็นภาค อังกฤษเท่านั้นนะครับภาค Japan เนี่ย JAP เนี่ยไม่ได้ครับต้องเป็นภาค ENG ภาคอังกฤษนะครับภาค Japan ภาคอะไรอื่นๆเนี่ยทำไม่ได้ครับทำได้แค่ภาคอังกฤษนะครับหรือก็คือโปเกมอนภาคนี้แหละภาค Sword and Shield ที่ผมเคยแจกไปนะครับใครอยากไปโหลดก็คลิปตัว i บนขวานะครับ ได้แค่ภาค อังกฤษของภาค FireRed นะครับภาค Eng ของ FireRed อ่ะหรือจะเป็นภาค Sword and Shield เพราะ Sword and Shield ภาคนี้ก็ทำมาจากภาค Eng ของ FireRed นะครับ ENG ภาคอังกฤษนะฮะโอเคครับถึงจะทำได้นะฮะโอเคพูดติดขัดๆหน่อย ส่วนใครที่ทำไม่ได้ก็เพราะภาคของคุณเนี่ยเป็นภาคที่ไม่ใช่ภาค Eng ของ FireRed นะ คุณเป็นภาค Japan เป็นภาคอะไรอื่นๆอ่ะคนที่เป็นไข่หรือเป็นอะไรต่างๆนานาคุณต้องใช้เป็นภาคนี้เท่านั้นครับ ก็โอเคครับถึงจะทำได้ โอเคครับผมจะมาสอนใส่สูตรกันเลยนะครับผมก็กดตัว3ขีดข้างบนครับ ผมเดินใส่สูตรเดินทะลุนะที่ผมเห็นผมเดินไปเดินมาเนี่ย ครับ3ขีดข้างบนนะครับกดเช็ดนะครับ สูตรผมเยอะเยอะมากเลย ก็กดบวกนะครับผมแล้วก็ ใส่ชื่อใส่อะไรไปให้ครบนะครับ ก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ อ่ะนี่นะฮะ จับโปเกมอนของคนอื่นนะครับ ตรงชื่อ type ใส่เป็น auto detect ข้างบนเลยครับ แล้วก็โค้ดตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ description นะครับผม เห็นผมคิดว่าทุกคนน่าจะลำบากกันนะ <laughs> มานั่งจำ ผมจะใส่ไว้ใต้ description นะครับ สามารถก๊อปไปวางได้เลยนะครับผม เว้นวรรคอะไรให้ถูก ส่วนใครที่พิมพ์เว้นวรรคอะไรให้ถูกด้วยนะครับผม ใครที่ก๊อปไปเลยก็เอาไปวางเลยครับ easy ครับ แค่นี้นะครับ สูตร เมื่อใส่แล้วก็กดออกมาครับ มันจะติ๊กถูกให้นะครับ นะ ผมติ๊กถูก โอเค ก็ตามนี้เลยครับผม เมื่อใส่แล้วก็ไปลอง test กันเลยครับ นะใช้เป็นโปเกบอลอะไรก็ได้มั้งฮะ แต่ผมใช้เป็น Master Ball นะครับ ผมว่าน่าจะอะไรก็ได้เหมือนกันนะ โอเคครับ ในถ้ำเนี่ยมันมืดใช่ไหมเออ แล้วก็ เอ้ย มันเป็น bug ของภาคนี้อีกนะ ภาค Sword and Shield ที่ผมแจกไปเนี่ย คือมันจะไปเอาท่าแฟดไม่ได้นะครับ ท่าแฟดก็คือเวลาเข้ามาในถ้ำมันมืดใช่ไหม เนี่ยท่าเนี้ย ภาค Sword and Shield มันเรียกเดลโลส แป๊บนะไอเนี่ย เดสเทโลนะครับ ท่าแฟดของภาค Sword and Shield นี้จะเป็นชื่อว่าเดสเทโลนะฮะ แล้วก็ส่วนท่าคัตนะครับ ท่าคัตของภาคนี้มันไม่ได้ชื่อคัตนะ เนี่ยมันชื่อคลอตคลอตใช่ไหมชื่อคลอตนะฮะ มันไม่ได้ชื่อคัตนะฮะ โอเคครับ แล้วก็สูตรจะเอาท่าแฟดเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนนะครับ ได้ท่าแฟดเพราะว่าจะไปทำ quest เอาท่าแฟดเนี่ย มันต้องใช้โปเกมอนอาบราใช่ไหมไอตัวไฟฟ้าสีเหลืองๆเออ เพราะภาคนี้มันไม่มีนะ ไม่มีตัวอาบรานะ เพราะว่ามัน bug นะครับ ถึงจะเสกมาก็ทำไม่ได้นะครับ มันจะหลุดออกเกมเลยนะครับ ไม่ต้องพยายามนะครับ <laughs> เดี๋ยวโอ้ยเสียงหายวะ <coughs> เดี๋ยว part หน้าผมจะมาสอนเอาท่าแฟดนะครับ โอเค ก็วิธีจับโปเกมอนของเทรนเนอร์คนอื่นนะครับ นี่นะ ดูไว้นะครับ ไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ real life ครับ ดูนะ ถึงฉากนี้ปุ๊บนะมันจะขว้างโปเกบอลมา อ่ะ สมมติคุณจะเอาโปเกมอนตัวนี้นะ ให้คุณไปที่กระเป๋า นะครับ แล้วก็โปเกบอล อ่ะเออใช่ผมมีแค่นี้แหละ กดไปบอลแล้วกดตัว LR เออ กด LR พร้อมกันเลย กด R พร้อมกันแล้วก็กดออก เดี๋ยว <laughs> โทษทีครับ ผิดพลาด ผิดพลาด ต้องกด LR ก่อนลืมไป นี่ฮะ กด LR นะครับ ไม่ต้องกด LR ก่อน กูลืมตีว่ะ <laughs> ผมลืมตี แป๊บนึงนะ จะตายป่ะเนี่ย ไม่ตาย ไม่ตาย ขอตีก่อนนะครับ ถ้า Master Ball นี่มันจะได้เลยนะครับผม ไม่ต้องตีนะ เอาแป๊บนึงครับ อุ๊ย ขออภัยนะครับ ไม่ช็อต มือไปโดน ตีมันครับ พยายามหน่อย ถ้าเป็น Master Ball ก็จับได้เลยนะครับ เมื่อกี้ ถ้าปกติมันจะเด้งออกมาใช่ไหม Master ไอโปเกบอลอะ แต่อันนี้มันจะเข้าไปแล้วจับไม่ได้ เพราะมันยังไม่ได้ตีนะครับ โอเคครับ น่าจะได้ละ รอรอบหน้า ไปที่กระเป๋าครับ โปเกบอล ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ฮะ เรียบร้อย ได้แล้วนะครับ โอเคครับ easy ได้แล้วครับ โปเกมอนของคนอื่น นะ ใครอยากได้ ผมไม่ได้ตัดต่อแล้วเนี่ย ตอนแรกก็เฟลๆไปนิดนึงครับ เพราะคิดว่ามันใช้ได้เหมือนกันหมด ถ้าเป็นโปเกบอลปกติเนี่ย ต้องตีให้เหมือนโปเกมอนทั่วไปนะครับ ที่ตีตามป่า ให้เลือดมัน low ๆนะครับ ให้เลือดมัน low ให้เลือดมันน้อยครับ เพื่อจะจับได้ง่ายๆนะครับ ส่วนที่ใครที่ใช้ Master Ball ก็ จับไปเลยครับ ไม่ต้องไปตีครับ จับไปเลยนะ แล้วก็ถึงมันจะมีโปเกมอนสัก10ตัวเนี่ย ถ้าเราจับของมันมาแล้ว มันก็จะไม่สู้กับเราแล้วนะครับ มันก็ หงอยไปแล้วครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ ผมไม่ได้ตัดต่อนะ <laughs> ใครที่เคยว่าผมตัดต่อนี่กลับมาคอมเมนต์ใหม่ได้นะครับ มันทำได้แค่ภาค อิงนะครับ ภาค ENG อะของภาค Fire Red นะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ ทำกับ monster ของใครก็ได้นะครับ นี่ฮะ ง่ายๆ ก็ เนี่ย เปิดให้ดู โปเกมอน นี่นะฮะ โรลี่โคลี่นะครับ ไอตัวหิน โอเคครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ สูตรก็ตามที่ให้ไว้เลยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะมา สอนใส่สูตร ไอ้ท่าแฟลชนะครับ เมื่อเข้าไปในถ้ำแล้วถ้ำมันมืดเนี่ย ท่าแฟลชจะทำให้ถ้ำสว่างนะครับ แล้วก็จะมาสอนใส่สูตร Master Ball ด้วยนะ Master Ball ใช่แหละ เพราะคลิปนี้ผม ยังไม่ได้เตรียมสูตรมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ใครที่ทำไม่ได้หรืออะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทำได้เฉพาะภาค ENG ของภาค Fire Red นะครับ ภาค Japan ภาค JAP เนี่ยทำไม่ได้นะครับผม สำหรับใครที่เป็นไข่ก็รู้ไว้ว่าภาคของคุณนั้น เป็นภาค Japan GAP นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย